อ่าแม่ค้ากำลังเทโอ้ปูนาตัวนี้ ปาโถ
สอบบางใหญ่เลย จะโตงาม
โอ้มีตัวใหญ่
ขายราคาส่งเลยส่งให้พ่อไปเจ็ด
มาใหม่ๆสดๆจังสีเลยครับปูนาปูนา
เจ็ดสิบบาท
โลเจ็ดสิบบาท
โลละเจ็ดสิบบาท เป็นมาใหม่ๆเลยเด้อครับ
ห้าสิบหกสิบตอนนี้เจ็ดสิบแล้วครับมันเริ่มหายาก
โลละเจ็ดสิบบาทครับพี่น้องครับ
นั่นเลือกเลย
ปูนาปูนาครับทางนี้
เลือกเอาเลยครับเลือกเอาเลย
ฝั่งประตูทางเขาครับประตูทางเขาฝั่งทิศตะวันออก มีมันนะครับพี่น้อง มีมันมีบักแตงโมหน่อยละสามสิบสี่สิบบาทครับหอมแดงกระเทียมพริกแห้งก็มีครับมุมทางนี้ ขายเป็นกิโลป่ะครับเนี่ย
เป็นบาทเป็นเก้าบาทตัวนี้ห้าสิบเป็นโล
เป็นโลเป็นโลนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นมัดป่ะครับเนี่ย
มัดจ้ามัดละเก้า
เก้าบาทนะครับพี่น้องนี่หอมแดงกระเทียมพริกแห้งช่วงนี้ราคาบ่แพงครับราคาบ่แพงช่วงนี้ เป็นช่วงเป็นฤดูกาลละโอ้บักขามหวานก็มาแล้วครับ มะขามหวานมะขามหวานเฮ็ดกระด้างก็มีนะครับพี่น้อง ฟังประตูทางเขาครับ ฟังทิศตะวันออก สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ เช้านี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศ การค้าการขายตลาดนัดเช้าวันจันทร์อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งบรรยากาศน้ำกันครับ มาเบิ่งหยังมุมทางนี้ครับ ของขายบ้านเฮาสินค้าบ้านๆอีพ่อแม่นใหม่อีหยังครับเนี่ยเป็นยาบ่ครับ
รักษาพวกนี้สะดวกรักษาพวกรีบลอยพวกเบาหวานแบบเปื่อยแบบแห้งพวกไข้โรคตับโรคหยัง
โอ้มันเป็นยาเนาะครับยาต้มบ่พ่อยาสมุนไพร อืม
พวกริดสะดวกนี่กินบ่เกินสี่ห้ามื้อก็หายแล้ว
โอ้เป็นยาแก้พวกฤทธิ์สีดวงพวกอีหยังจังซี่บ่ครับ
พวกริดสะดวกกินบ่เกินสี่ห้ามื้อก็หายแล้วประกันให้เลยยาสิ
ครับพ่อหาเองบ่เนี่ย
ครับหาย
โอ้พ่อเราหาเองนะครับพี่น้อง เป็นยาต้มยาสมุนไพรนะครับเด้อดมได้บ่พ่อ
ได้
ก็บ่มีกินเนาะ มันต้องต้มเข้าก่อน
ต้มสีหอมแล้ว
ครับต้มเข้าก่อนนะครับพี่น้อง อยู่ฝั่งประตูทางเขาครับมียาสมุนไพรด้วยครับผู้ใดมักต้มช่วงนี้อากาศเย็นๆเอาไปต้มกิน กินอุ่นๆครับ น้ำห่อน นะเดี๋ยวผมพาเราแนวขายแนวขาย ไข่เป็ดสดๆทางนี้ไข่เป็ด
ห้าสิบบาท
ถุงละบ่ครับถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทนะครับพี่น้องนี่นะครับ ตลาดนัดเสาร์วันจันทร์ครับฝั่งประตูทางเขาฝั่งทิศเหนือ เป็นเป็ดเจ้าของเองบ่ครับหรือเฮารับมาโอ้ แม่เราเลี้ยงเองนะครับพี่น้องสดๆเด้อสันครับแบบนี้ บ่ได้ผ่านมือสองมือสามครับมือแรกเลย <laughs> ฝั่งประตูทางเขาผักปลาโถ
ทางเข้ามาเอาเลยจ้า
ผักก็สดๆเลยครับ มัดละสิบบาทสิบบาท พี่น้องครับ มัดแบบไงมัดละสิบบาทนะครับ สินค้าบ้านเฮาช่วงนี้ หลายครับโอ้อากาศเย็นแห้งครับมื้อนี้สิบเจ็ดองศา แอดก็สั่นมือสั่นเสียงสั่นเนี่ยจังหน่อยเด้อครับเด้ออากาศมันเย็นหลาย ไกลบ้านไกลบ้านครับติดราคาเรียบร้อยเป็นโตๆผักติ๋วก็มาแล้วเด้อครับมื้อนี้ หลายๆอย่างอยู่นะครับพี่น้อง กับปูนาก็ยังพอมีคือเก่า ถุงเท่าใดอีแม่
ปูถุงละเศร้าบาท
เก้าบาทครับ โอ้มีตัวใหญ่ๆงามๆพุ่น ครับพี่น้องครับเก้าบาทเด้อครับนี่มีตัวใหญ่ไหมเป็นปูขุด อู้ปูแม่ก็หลายครับ อ่อนซ่อนกับปูไปตลาดได้ก็หลายเด้อครับกับปูนะ
ก็ตะกับปูหั่นแหละ
<laughs> ช่วงนี้ปูหน้าหลายครับ ผักกาดเห็นผักกาดเห็นมัดนี่ไง ส่วนทางนี้ ผักดังขมก็งามๆนะครับพี่น้องครับผักดังขม
ล่างบ่
ผักดังขมดังขม
ล่างอยู่บ่
<laughs> แม่นยังล่ะครับบ้า
ล่าง แสบเลยเนาะ
หนาวหนาวเนี่ยนี่เสียมือได้ป่ะ
อุ้ยมันแตก
บักตัวแห่บักตัวแห่
เอาไว้ล่าง
หอยนี่ถุงเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท หน่วยบักหอยหน่วยใหญ่ๆเลยเด้อครับ
บ่หอยหั่น ลดบ่ได้
ถุงละห้าสิบบาทเด้อครับพี่น้องครับ
น้ำพักสิบบาทหนึ่ง
โลนึงเนาะครับเนาะ
จ้า
อืมถุงละโลเด้อครับแม่ค้าเพิ่นเห็นมาถุงละโล
ลดบ่ได้จ้าซื้อข้าเจ้าข้าวเจ้า
อันใดก่อนครับผมน้ำ
น้ำพักน้ำกระสูบ
น้ำผัก
หน่วยบักใหญ่เด้อครับพี่น้องพี่
น้ำกระน้ำกระสูบคืออยู่เมืองเหนือเขาเฮ็ดน่ะนะ
มีแต่หน่วยใหญ่ บักหอย มื้อนี้ก็นี่แหละครับมากับทีมงานมื้อนี้ ป้าแต้มสไตล์ไทบ้านครับ มานำกันมื้อนี้ไอ้เก่งเคยอุบลคนเมืองเข็ม
ดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
อากาศเย็นหลายครับมื้อนี้
หนาวหนาว
<laughs> สิบเจ็ดองศา
รอตลาดน้ำกันครับรอแบบน้องหนาว
ไปไปเลาะแบบหนาวๆนำกันครับ
ซ่อนมีซ่อนผักแนวอยู่แนวขายบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ของกินบ้านเฮา
แม่น
หลายๆครับช่วงนี้ หลายแน่เป็นผักเป็นอีปูนาเนี่ยละครับ ปูนาปูนาครับพี่น้องครับ โอ้ยบักนาว ถ้วยละจักบาทนี่แม่ย่ำนี่บักนาว
สิบบาท
สิบบาทบ่ครับนี่
สิบบาท
ปาติโต <laughs> เตรียมตะกร้าครับ
เอาบะนาวสิบบาท
บัดย่ำหนึ่งหันคือแพงแถวเนาะแม่เนาะ เออหน่วยละห้าบาทพุ่น มายามนี่หันสิบบาทได้เต็มถาดเด้อครับพี่น้องพี่บักหลายครับ สิบบาทสิบบาท ของขายบ้านเฮาหลากหลายคือเก่าครับ เช้านี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้าวันจันทร์ วัดป่าประชาเกษมครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เลาะมาเบิ่งของกินของอยากบ้านเฮาครับ มีแม่เราหนาวเราห่อไว้ เดือแต่ตาปูนา อืมมีผักกระเดามีบักบก ไข่เป็ดครับนะมีแม่หลายอย่างคือกัน เก้าบาทบักบกเก้าบาท ปูนากับของแม่บ่เนี่ย อืมเก้าบาทบ่แม่เนี่ย ปูนาถุงละเก้าบาทเด้อครับพี่น้องช่วงนี้ปูนาเพิ่นก็ขายหลายโตเด้อครับเก้าบาท ปูนากำลังออกมาหลายช่วงนี้ครับ ฝ่ายทางนี้ปิ้งข้าวโพดย่างข้าวโพด ใครแต่ผู้เพิ่นย่างข้าวโพดเนาะครับเนาะ อุ่นดี <laughs> รับลูกมือย่างซอยอยู่บ่ <laughs> บ่อยากออกแล้วครับคันไปย่างกับพวกนี้อุ่นๆ มัน งานครับ <laughs> ได้เปรียบหมู่แต่ตอนหนาวเพิ่นว่ายามมันร้อนนั่นเสียเปรียบหมู่ขนาด <laughs> ป๊าดมันบักใหญ่ทางนี้จักบาทเนาะครับนะ มาจักบาทดีแม่อัน สิบบ่ครับใหญ่ๆนี่เด้ ป๊าด กำใหญ่เศร้าบาท เศร้าบาทเด้อครับพี่น้องผมอู้มัดบักใหญ่ครับ เป็นผักสวนผักบ้านนะครับพี่น้องทางนี้เพิ่นปลูกเองครับ ปลูกเองขายเองปลูกเลาะหิมโขง เก็บมาใหม่ๆสดๆครับนี่มีแต่กำละสิบบาทครับใหญ่ๆแนวนี้เลย อ่อนซ่อนผักบ้านเฮาครับช่วง โอ้ยบักนาวก็ได้เศร้าบาทผมก็ซื้อมาดูๆแต่ว่าหันมันกินบ่ทันครับน้ำมันหลายแห้ง บักนาวบักนาวครับ ของขายบ้านเฮาช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ครับ หลายแน่ก็จะมีปูนา
ขายมันไปน้ำโลด
<laughs> ตัวเท่าใดครับแมว <laughs> ตัวละห้าบาทโอ้ยบักทั่วปีเพิ่นมัดจักบาทครับเนี่ย มัดละสิบบาทบ่
ตัวละห้าบาทก็สิขายดอกต้น
เอาผมมาตำเนี่ยนะจังมัดนะ
ก็พากันร่นข่อย
สิบบาทตำแซ่บเด้อบักทั่วปีอันนี้ผมเคยเอามาตำ มันเป็นอวบๆเนี่ยจังหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมหางานก่อนแป๊บนึงพากันเลาะทายตลาดเดี๋ยวไปเสมอครับ เพิ่นจะมีหลายๆอย่างนะครับมีเขียดแห้งกบแห้งบ่ครับ กบแห้งมีบักบกปลาแห้ง ปลาแห้งเพิ่นขายจังไดครับ มัดละหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะเป็นปลาปลาย่อนบ่ครับ ปลาย่อนเลยครับพี่น้องนะ
แล้วไม่แล้ว
อยู่ข้างกับบักทั่วปี อยู่ข้างกับบักทั่วปีเอาไปตำกินกับ ปิ่งปลาย่อนปิ่งกบแห้งครับ โอ้หลายอย่างครับหลายอย่าง นะครับพี่น้องสินค้าก็หลากหลาย ใครแน่แต่พ่นย่างใส่กรอกเนี่ยนะครับอุ่นเนี่ย โอ้อากาศเย็นหลายครับวันนี้ครับ มุมทางนี้ก็สิเป็น แตงโมได้ครับพี่น้องแตงโมหอมแดงกระเทียมพริกแห้ง มัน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 เกี๊ยวมันเทศครับ โอ้แดดออกมาในจังหน่อยแค่นี้แหละครับบางหันนี่หนาวแห้งครับ ผักผักครับทางนี้ออนซ่อนผักเด้อครับพี่น้องครับเป็นผักปลูกเอง ผักบ้านผักปลูกเองครับแม่ค้าบ่อยู่แล้ว ผัก
ขายเราบ่อยู่
กระเดากระเดาครับทางนี้ผักสะเดา สะเดามัดเท่าใดก็ครับ มัดละสิบบาทเป็นสะเดาบ้านเฮาได้เนี่ยเนาะครับเนาะ สะเดาบ้านมาแล้วนะครับตลาดนัดเช้าวันจันทร์อำเภอเขมราฐเท่าเพิ่นก็มีอยู่ตลอด เท่างามๆเพิ่นของเจ้าของเองบ่ครับเท่าหาเองเนาะ
หาเองอยู่น้อง
เออโอ้เพิ่นมีเบอร์ติดต่อบ่เทื่อมีลูกค้าอยากได้เทื่อเขาเจ้าอยากโทรถามจังซี่นะ
มีอยู่ค่ะ ไปคู่ตลาดก็ได้ค่ะน้องซื้อก็ไป
อ๋อไป น้องผือเนาะเพราะว่าเห็นเพิ่นประจำเห็นแล้วเนาะผมเห็นเราอยู่ <laughs> น้องผือนี่เท่าไหมงามๆเนี่ย
เห็นเจ้าเจ้าบ่เห็นข่อยก็ย่าแล้ว
บ่เห็นจังได๋เราชื่อเขาก็
<laughs> ผิว ครับผม เออ เพิ่นไปหลายๆตลาดนะครับพี่น้องครับตลาดเช้าหนองผือก็ไป
พุทธปุ่นน้องผือ
กุดกระปุ่นหนองผือ
ก็มีวันจันทร์แต่ว่า
ปทุมราชอ๋อ
กับยา
แล้วก็จันทร์เขมราฐนี่เนาะครับเนาะวันอาทิตย์เพิ่นบ่ได้ไปวะตลาดหัวหน้า
ไปหัวหน้า
หัวหน้าก็ไปเด้อครับพี่น้องครับ
ซอยกลางเด้อค่ะซอยกลาง
ครับซอยกลางตามนี้แหละครับไปหานำหาเอาเด้อครับเท่างามๆเนี่ย แบบนี้เลย ส่วนนี้จะเป็นผักงามๆผักงามๆบักฮุ่งน้อยจักบาทนี่แม่
ละยี่สิบบาท
บักฮุ่งสุกน้อยละยี่สิบบาทเด้อครับพี่น้องผมน้อยบักใหญ่
เหลือสิบบาท
บักเขือสิบบาทเรา
หน่อไม้ก็ยี่สิบบาท
เฮ็ดละก่อน
ละก้อนยี่สิบบาท นี่ไงเห็ดละก่อน
บักกอกบักกอก
ไปยัง
ไปใช่ล่ะ
ละเจ้าจ้ะ
ตัวนี้ปลาดุกนาบ่ครับนะ ปลาดุกเพิ่นบ่ โอ้ของอีแม่บ่ครับปลาดุก
เออแม่น
ปลาดุกนาบ่ครับ
แม่นปลาน่ะ
อืมผมเบิ่งนำแน่เด้อครับ
กินเลย
ปลาดุกนาปลาดุกนาครับใส่พอดีไปไปอู ไปอูไปป่น ถุงเท่าใดแม่
ปลาถุงหกสิบ
ถุงละหกสิบบาทนะครับพี่น้องครับ
เอาไปออม
อืมปลาดุกนาไปออมเนาะ
ใช่บักบวบ
น้ำก็เศร้าบาท
จ้า
หลายๆอย่างครับ อ้าวแม่นได้มกหยังครับนะ มกกุ้ง โอ้แนวมากเพิ่น
เออ
มกกุ้งมกกุ้งจักบาทละมกกุ้ง
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
มกละเก้าบาทเด้อครับพี่น้องครับ
ต้นเบิดล่ะ
อืมกุ้งสดเบิดแม่แล้วว่าเหลือแต่กุ้งสำเร็จแล้วเด้อครับ เฮ็ดมาให้แล้วพร้อมกิน
เริ่มกิน
โอ้มื้อนี้ก็ของขายบ่หลายปานใดครับพี่น้องครับอากาศมันเย็นพวกเขียดพวกของปลาหยังสิก็บ่ค่อยมาเนาะครับ จะมีแต่ของบ้านของสวนประมาณครับ โซนผัก ส่วนมากจะมีแต่ผักนะครับพี่น้องมัน
อุ้ยอันอยู่สวนไฟเพื่อน
ผักผักหลายอีหลีครับผักผัก
พักพักพักจ้าพัก
ผักสดๆจากสวนครับ
แม่นจ้า
มัดจักบาทครับผัก
มันละยี่สิบมันละสิบบาทจ้ะ
มัดละสิบบาทครับพี่น้องครับมัดใหญ่ๆอืมผักคะน้าผักชี
อย่างสิบบาทเลย
ผักสลัดก็สิบบาทคือกันบ่ครับ สิบบาททุกอย่างครับ อืมเป็นร้านผักทุกอย่างสิบบาทไปแล้วครับ <laughs> แม่ได้ยังมากิน โอ้เด็กข้าวผัดมากินอากาศหนาว
อย่างสิบบาท
ๆสิบบาทสิบบาทครับท่านนี้
ยี่สิบแม่ขาย
ตลาดนัดเช้า อำเภอเขมราฐเฮาครับ มีแต่ของถูกๆเด้อครับผักถูกแห้งเพราะว่าพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นปลูกเองขายเองครับช่วงนี้ครับ
ไปถามมันนะเรื่องบอก
หนาวเนาะไอ้แม่เนาะ
หนาว
มัดจักบาทครับผักอีแม่
มันละสิบบาท
สิบบาท สลัดก็สิบบาทบ่ครับ
มันละสิบบาทตลาดสิบบาทเบิด
สิบบาททุกรายการนี่สิบบาทบ่ครับมันใหญ่ๆเนี่ย
จ้า
บาท
สามอีกสามเช้า
เอาให้ผมเนี่ยสันมาหนึ่งมา
เอามัน
งานครับเอามาหนึ่ง มัดละสิบบาทครับพี่น้องครับอากาศก็หนาวแม่ค้าก็หนาว ผักก็เย็นมาแม่นเอาไว้ในตู้เย็น <laughs> อุ้ยครับพี่น้องครับ ผมก็จะสิซื้อหยังแหน่ไปหลายตลาดก็ซื้อแต่ผักครับมันก็กินบ่ทันเนาะ จักสิซื้ออิหยังแหน่ก็ซื้อแต่หม่องละห้าบาทสิบบาท ซื้อซอยแม่แล้วก็เนาะเป็นตาหนาวครับ
ตลาดผัก
ตลาดผัก อันนี้แม่ปลูกเองบ่ครับเนี่ย
จ้าแม่ปลูกเองเลยโอ้ยถุงหน่อยเด้อลูกถุงใหญ่
<laughs> ผักผักหลายกว่าถุง <laughs> จนใส่ถุงบ่ได้ครับพี่น้องครับสิบบาทได้เนี่ย ตลาดผักเขมราฐซ้ำว่าครับช่วงนี้
เอาให้ลูกไป
ครับขอบคุณครับ ซื้อผักซื้อผักครับพี่น้องครับมื้อนี้กบเขียดบ่ค่อยมาเด้อครับมาแต่ผักมา ทางนี้กับปูนาก็ยังพอได้กินอยู่ครับปูนา ปูนาปูนาก็ยังหลายอยู่ครับ
นา
เป็นปูขุดเนาะครับเนาะถุงละยี่สิบบาทบ่ครับปูนา
จ้า
ถุงละยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ
ซุปเห็ดก็มีค่ะเอาแม่ซื้อซอยแม่ซุปเห็ดไป
ซุปเห็ด ของขายบ้านเฮาครับเป็นผักนะครับมื้อนี้หลายแห้งผัก โอ้บรรยากาศอากาศเย็นๆครับแม่ค้าก็หนาวคือกัน มุมผักครับเป็นตลาดผักเลยละครับ เขมราฐบ้านเฮาช่วงนี้จะเป็นผักครับผักมาจากหิมแม่น้ำโขงเพิ่นปลูกอยู่หิมโขงนะครับเนาะ หนาวนะครับอากาศมื้อนี้อากาศเย็นแห้ง หน่อไม้สดหน่อไม้สดของแม่เราก็มีคือเก่าครับตลาดนัดเช้า อำเภอเขมราฐ ปอกให้แล้วก็มีมั้ง ปอกแล้วนี่ถุงละยี่สิบบ่ครับ ถุงละยี่สิบบาท อืมสามถุงห้าสิบบาทครับ ใหม่ๆสดๆจังสีเลยนะครับเนี่ย เก็บมาใหม่ๆหักมามื้อเช้าครับ ก็ได้กินอยู่นะครับหน่อไม้สดๆเลยมัน ของปลากันยังมีบักหอยเดือเนี่ยครับพี่น้อง หอยเดือหอยเดือ มีอยู่ถุงหนึ่งครับมื้อนี้ส่วนมากมื้อนี้จะเป็นผักครับหลาย พี่ เป็นผักหลายอีหลีครับมื้อนี้ ไปเดี๋ยวเราเลาะไปเบิ่งนำกันดีครับ หนาวเนาะอีแม่เนาะ อากาศเย็นแห้งแล้วครับ มาหันผมเดี๋ยวไปฟิงไฟน้ำเพิ่นเนาะครับ มุมทางนอกก็จะประมาณนี้ครับเป็นเปียงอย่างข้าวจี มีข้าวจีมีหยังมื้อนี้ พี่น้องฝั่งลาวเฮาก็บ่ทันมาหลายนะครับเพราะว่าด่านเพิ่นเปิดแปดโมงนะครับเนาะ ปกติเราจะมีพี่น้องฝั่งลาวเฮาเพิ่นข้ามมา หลายนะครับเพิ่นข้ามมาซื้อเครื่องซื้อของครับ สายในจักหน่อยครับเพิ่นยังจะข้ามมา ไปครับพี่น้องครับเลาะต่อครับ มื้อนี้อากาศเย็นๆครับเขียดบ่มานะครับอากาศเย็นเขียดบ่ออกนะ พวกเขียดพวกกบบ่ค่อยเห็นครับบ่มีเลยนะ ไปเดี๋ยวเราเลาะไปเบิ่งฟังทั้งผุนน้ำกันครับ ของขายฟังนี่ส่วนมากแล้วจะเป็นผักเนาะครับพี่น้องครับ ผักหลายอีหลีครับมัน
โอ้ยสิบห้าบาท สิบห้าบาท
บักอื้อใหญ่บักอื้อใหญ่น้อยจักบาทครับเป็นโลบ่ โลเท่าใดครับ
ชิ้นละเศร้า โลละสิบ
อืมโลละสิบห้าบาทนะครับพี่น้องครับ บักอื้อหน่อยใหญ่มันมันเพิ่นแบ่งให้แล้วก็มีนะครับชิ้นละเศร้านะครับพวกนี้เนาะชิ้นละยี่สิบบาทครับเพิ่นตัดแบ่งแล้วหอมแดงกระเทียมพริกแห้งมาครบครับฟังไง ไปเลาะเบิ่งครับพี่น้องครับ หลายอย่างหลายแนวอยู่ดอกตลาดนัดเสาร์วันจันทร์อำเภอเขมราฐเฮา ปลาคออายเราก็ยังมาคือเก่า
ปลาเป็นโลละร้อย
ปลาเป็นโลละร้อย
ปลาแดดเดียวขีดละเศร้าครับ
แดดเดียวขีดละเศร้าโลละสองร้อยนะครับเนาะ ปลาเป็นนี่โลละร้อยนะครับพี่น้องครับ ตลาดนัดเสาร์วันจันทร์อำเภอเขมราฐยังพอมีคือเก่าครับ หลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับพี่น้อง จะเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นของทรงหยังสีสลายครับ ไปแต่ว่าเราไปหาเลาะเบิ่งของกินดีกว่าครับ ตลาดนัดเสาร์วันจันทร์อำเภอเขมราฐก็ใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับจะเป็นโซนของทรงเป็นโซนเสื้อผ้า ของอยากของกินก็จะแบ่งเป็นมุมๆโซนๆแนวนี้นะครับ ของใส่ของสอยในครัวเรือนก็มีคือกันครับเป็นจอบเป็นเสียมเป็นหวดเป็นหมวยผลละอยู่ฟังนั่น เอาเลาะมาซอยนะครับวันครับ หลายอย่างหลายแนวปูนาครับทางนี้ปูนากุ้งฝอยผักดังคม เขียดจะนาอู้ผักดังคมเพิ่นมาบักหลายจังสันเลยนะครับนะ
แถวนี้มันหนาวมันบ่มีปากยังวะ ให้เสือมานำ
ของกินก็หลากหลายครับพี่น้องครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวอยู่
จ่ายค่าเฮ็ดไอ้ปูให้ได้เด้อแปดร้อย
มุม ลาบก้อยซอยจุก็มีนะครับฟังนะ แบบลาบให้น้ำก็มีครับแบบสดก็มี <laughs> พอเราขายอยู่มุมนี้นะครับซอยทางนี้แหละ ไปพี่น้องมากกับยางเลาะเบิ่งให้มันทั่วครับเพราะว่ามันหลายแห่งหลายมุมหลายแจแห่งครับ มันมันมันตัวนี้น่าจะเป็นมันหาหน้าที่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปน้ำกันครับ หลายๆมุมหลายๆแจยางบ่ทั่วปานใดดอก ร้านเนื้อก็มีนะครับร้านเนื้อก็มีนะครับลาบก้อยซอยจุหลายร้านหลายมุม เป็นเนื้อเป็นหมูครับฟัง
กล้วยอีหยังล่ะนี่กล้วยปลูก
กล้วยน้ำกล้วยน้ำว้าบ้านเฮานี่นะคะอาจารย์คะ
อันนี้สิบบาทบ่
ของ สมผักกุมจ้าสิบบาทสิบบาท
ทางนี้สมพักสมพักกุม สมพักกุมเด้อครับพี่น้องครับ อีอย่างนี้อาหารมันมันแซง
มันอ่อน
อืมผักกุมเด้อครับพี่น้องเพิ่นคั่นสมให้แล้วถุงละสิบบาท เนี่ยอีแม่คือได้เขียดไส้ซั่น
เขียดไส้
เขียดไส้ยังมีอยู่เด้อครับนี่ ผู้เพิ่นถามหาเขียดอยู่ทางไหนเนาะแม่นะ ได้เจ็ดถุงบ่อีแม่ อ่าแม่มาเก่งแท้เขียดไส้ครับแม่เราไปคั่วเองได้เจ็ดถุงพุ่นนะ ถุงจักบาทไหมห้าสิบบ่ครับ
ห้าสิบบาท
ถุงละห้าสิบบาทเด้อครับพี่น้อง นี่ละ
กุ้มจ้าสิบบาทสิบบาท
ไก่เหลืองครับ
ไก่บอกว่ามันไม่มาเป็นหมู
ครับประมาณนี้ครับของขาของขายมานี่ไหม เนี่ยก็เป็นประตูทางเขาฝั่งทิศตะวันตก มันจะมีหลายๆประตูด้วยครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นอีกซอยหนึ่งเนาะ ไปเดี๋ยวเราย่างเบิ่งอีกซอยหนึ่งครับ ของขาของขายหลายๆอย่างครับหลายอย่างหลายแนวอยู่ ไปมาเลาะเบิ่งน้ำกันดีครับ นี่แม่ได้ยังเนาะเนี่ยครับ
ได้หลายอย่างอยู่จ้า
แกนคูนแกนคูนบักพริก เออ
แกงคูน
ครับ ของขายบ้านเฮาผู้เฒ่าบ้านเฮามาหารอซื้อตั้งนี่หน่อไม้สดนะครับพี่น้องครับ อยู่ข้างกันกับเพชรบดอ่อนๆเลย เพชรบดจานจักบาทครับ
ห้าสิบจ้าหน่อไม้ห้าสิบ
จานละห้าสิบ หน่อไม้ก็ห้าสิบบาทนะครับหน่อไม้สดๆนะครับนี่พี่น้องครับ หน่อไม้สดๆนี่แม่ค้าปอกให้น้ำบ่ครับ โอ้เพิ่นบริการปอกน้ำนะครับผู้ใดขานปอก <laughs> พร้อม แม่ค้าปอกให้น้ำด้วยครับห้าสิบบาท อยู่ข้างบักบัวพร้อมพร้อมอุปกรณ์การแกงเลย เหลือแต่ยานางนะครับพี่น้องครับ <laughs> ย่างแต่ยานางกับผักกะแยงไปหาเอง อยู่นี่มีขายครับ ฟังประตูทั้งเขาหนาโรงเรียนพ่อพ่อนะครับเขมราฐโรงเรียนเขมราฐ ผมมาเลาะ ออกพาพี่น้องออกมาฟังทางพี่น้ำปาดครับนี่ ไหวไหวไหวมากแล้วครับพี่น้องทั้งนี้ โอ้คนมาเสียสายเนี่ยครับแม่ขามาเสียสายเนี่ยจักหน่อย กำลังขนลงครับกำลังขนลง มีไหวมีไหวครับมื้อนี้ อ๋อเป็นหมัดเป็นหมัด อ๋อแม่ขากำลังที่โอ้ปูนาตัวนี้ อ๋อโถ
ที่บ่ได้เขาซื้อมาหกสิบบาท
โอ้มีตัวใหญ่
ขายราคาส่งไม่ส่งไอ้ทอดเจ็ด
มาใหม่ๆสดๆจังสีเลยครับ
เท่าไหร่ล่ะครับ
ปูนา
เจ็ดสิบบาท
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 โลละเจ็ดสิบบาท
หายากแล้ว
ร้านมาขายถืออยู่เดิน เป็นมาใหม่ๆเลยนะครับ
ห้าสิบหกสิบตอนนี้เจ็ดสิบแล้วครับมันเริ่มหายาก
โลละเจ็ดสิบบาทครับพี่น้องครับ ปูนาปูนาครับท่านนี้
เลือกเอาเลยครับเลือกเอาเลย
แม่เลือกก็เลย ว้าผีเพิ่นมาเป็นรถเลยตัวไหวนี่ไหม เพิ่นมาสายเนี่ยจังหน่อยครับมันนี้กำลังขนลง อากาศเย็นหลายมันนี้อากาศกำลังอุ่นๆมา
ไหวไหวไหว
ไหวไหวสดๆเลย ขายเป็นมัดบ่ครับไหวมัน มัดละจักบาทครับ
มันละสี่สิบห้าสิบก็มีครับ
อืมมัดละสี่สิบห้าสิบบาทก็มีนะครับพี่น้องครับ ไว้เอาไปแกงไว้ออมครับบอกนะ เอาไปปอกๆออกเอาไปแกงไว้ออมได้ครับ ฟู้พี่ตั้งอยู่พันมุมพันลุ่ม กำลังเลือกกระปูอยู่ครับโซนนั่นนี่ครับ โยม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  ไอ้แม่เราเลือกกระปูขีบกับขีบกับเนี่ย เอามือให้มันเหนียบกับเขาก็เอามาใส่ถุงบ่ได้
แม่น
เอามือให้มันเหนียบเขาก็ยังเอามาใส่ถุงครับแบบนี้
เขาจะไปคุยเอาตามห่วยตาม
ปูปูปู
ตามอ่างมันตาม
ปูฟังเล่านะครับพี่น้องครับ
ข้าเมื่อนั่นข้าเมื่อบาท
ของมาแต่ฟังเล่า ไว้กับมาแต่ฟังเล่านะครับพี่น้องฟังเฮาบ่ค่อยมีแล้วล่ะ นี่แม่ซื้อปูบ่ครับ มาซื้อปูหน้าบ่
ยังมาว่าเบิ่ง
โอ้โลละเจ็ดสิบส่วนนี้หันแม่
บ้านเฮาเนาะแม่นแม่น
โลละเจ็ดสิบบาท
ข้าเขาไปหาอีหักเหรอ แป้ง
หลายนะครับออนซอนออนซอน ของมาแต่ฟังผลนะครับพี่น้อง
นั่งนั่ง ยังไงว่ามันไปโรงเรียนเลย
ซื้อก็ได้ครับ
ของขายกระหลากหลายคือเก่าครับตลาดนัดเช้าวันจันทร์อำเภอเขมราฐ
หนึ่งเจ็ดเก้า
มื้อนี้กบเขียดเด็กเอ็ดเนี่ยจังหน่อยอยู่นะครับพี่น้องครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
แม่เราขายสมพักคือเก่า
เก้าหนึ่งสามครับ
แม่
สมพักเสียนเฮ็ดกระด้างบัก
อืม
ไม่ลองไม่รู้
ตัวเบิ่งเอาพี่น้อง
กลัวไม่มี
<laughs> แม่มาขายทั้งตลาดนัดเช้า
เก้าบาท
สักทีครับสำหรับ
ปกติแม่อยู่บ้านนาเจริญก็ขายบ่ครับ
แม่นบักหลายายอยู่บ้านน้องบัวยายขายอยู่น่าเจริญ
เออ อ๋อครับ
ก็ไปขายวันพุธอีกเทื่อนะ
อะไรครับ
วันพุธไอ้น้อง
วันพุธบ้านน้องผือเออยายไปตามมืออาทิตย์หนึ่ง
น้องเผือเนาะแม่เนาะ ครับกลับมาวันจันทร์เขมราฐ
เออวันจันทร์เขมราฐวันเสาร์
ครับ
น่าเจริญ
อืมครับ
สำหรับท่านถ้าท่านรู้จักนำมาใช้
โลละร้อย
นี่ได้อครับพี่น้องครับแม่เราขายสมผักขายบักทั่วขายเห็ดบด
ได้
เออขายบักตัวขายผักกระเดามันหันเบิดละบักลา
ทิ้งไว้ให้ทรมานครับ ว่าสมุนไพรไทยเรานี้นะครับช่วยกัน
ครับ เห็ดบดโลละร้อยถุงละยี่สิบบาทครับพี่แม่เราเห็ดไว้
ร้อย
ก็ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับสัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นคุณ
เห็ดบดเห็ดกระด้าง ร้านหมูก็มีนะครับพี่น้องครับหลายอย่างหลายแนวอยู่
ท่านผู้มีเกียรติท่านใด
มุมทางนี้จะเป็นปลาช่อนปลาช่อนปลาคอใหญ่
เชิญแวะกันเข้ามาเลยครับ
ปลาคอปลาดุกปลานิ่นครับทางนี้
สำหรับท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้นะครับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ฟังทางนี้ครับ คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้จะมีอาการ
ของกินหลากหลายครับพี่น้องครับ
อันได้ละพี่โกน
คล้ายมัน อยู่ตลอดเวลาทำให้กินก็เจ็บไม่กินก็เจ็บกินก็แน่นไม่กินก็แน่น
บางหันผมถ่ายอยู่หน้าโรงเรียนขอพ่อเลยครับตอนนี้เฮาก็ มันจะมีหลายทางเขานะครับมันอยู่สองสามประตูฝั่งทิศตะวันตกเนาะ
ท้องนี่มักจะอืดเฟ้อเป็นประจำและก็แน่นท้องบ่อยๆนะครับ บางคนนี่อารมณ์ตีขึ้นแน่นหน้าอก ขัดสันหลังหายใจไม่ค่อยสะดวก
ฟังประตูทั้งเขาท่างนี้ก็จะมีนี่นะครับ
มักจะอืดท้องอยู่ตลอดถ่ายก็ไม่ค่อยสะดวกครับอืดท้องไม่หาย
ร้านลาบก้อยซอยจุ มีร้านผัก
ผู้ที่ว่ามีกรดอยู่ในกระเพาะอาหาร
โอ้อากาศเย็นครับในแดดออกแล้วก็ยังเย็นอยู่ครับ
ลองซื้อเอายาสมุนไพรตัวนี้ไปใช้ดูครับ
สิบเจ็ดสิบแปดองศา
แต่ว่าสมุนไพรชุดนี้นะครับจะเป็นชุดรวมครับ ท่านที่มีขับลมแก้ท้องอืด
โอ้ปลาคอปลาคอ
มีสมานแผลมีรักษาอักเสบนะครับให้พี่น้อง
ปลาช่อนครับ อู้ตัวงามๆเลยครับ
ลองต้มกินทุกวันนะครับ
เนี่ย
ราคาชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ตัวงามๆโลเท่าใดแม่ปลาคอน่ะ
เชิญเลยครับ
ร้อยห้าสิบลูกแม่จูบมา
ลองลองใช้ลองลองรักษาดูครับเพียง้ห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง
โอ ปลาสูบหนองนะครับพี่น้องครับ
ซื้ออย่างอื่นหมดมากกว่านี้ครับตกเรื่องเสียหาย
แนม
โอ้เอียนเอียน
มากกว่านี้ครับซื้อหวยซื้อเลขมากกว่า
ปาด
เรียนตัวบ่ไก่สามร้อย
นี้ ห้าสิบบาทพี่น้องไม่จนผมก็ไม่รวยครับ
โลละสามร้อยครับเอียน ปลาดุกกับปลาดุกหน้านะครับเนาะ
ผมไม่ได้เป็นมหาโจรมาปล้นพี่น้อง
เออปลาดุกหน้าคือกัน
ปลา
ให้พี่น้อง
ลูกนี่ล่ะ
ดุกหน้าปลาคอหน้านะครับปลาสูบหนอง
ทดลองกันเอาเองครับและพี่น้องก็จะรู้จักสรรพคุณ
ร้อยแปดสิบปลาดุก
อืม
มันดี
หน้า
ปลาดุกนาร้อยแปดสิบนะครับพี่น้อง
นะครับ หรือว่าจะเป็นด้านสมุนไพร
นี่ตัวงามๆ
ปลาเข็งหน้า
รักษาโรคริดสีดวงอย่างนี้เราก็
อืม
มันมันลูกปลา
มีนะครับ
ปลาเข็งปลาเข็งหน้ากับ
เข็ง
โรคริดสีดวงเนี่ยนะครับ
ตัวบักใหญ่ครับ
นี่เดี๋ยวค่อยล่างเขาไม่ได้ล่างเขาจูบมานี่พอ
พี่น้อง คนเราเป็นอยู่หลายชนิดครับบางคนนี่เป็นริดสีดวง
เออบักหอยจูบ
ล่างนะมันสิเน่าไว้เขาว่าค่อยล่างนี่
จมูก เป็นริดสีดวงทวารหนักหรือ
อืม
พี่บายเบิ่ง
ว่าเป็นริดสีดวงลำไส้
โลเท่าใดแม่บักหอยนี่
ถ้าเป็นจมูกเขาเรียกว่าไซนัส
สิเข้าง่ายเลย
โอ้หน่วยใหญ่ขนาดเด้
ครับ
กิโลละห้า
อครับพี่น้องครับ
เกี่ยวกับโรค
สิบลูก
โลละห้าสิบครับ
ภูมิแพ้อากาศแพ้ความเย็นแพ้ฝุ่นละออง
ขายแม่เนี่ยลูก
อืม
ต่างๆบางคนนี่จามบ่อยๆคันในจมูกน้ำมูกไหลหายใจไม่ค่อยสะดวก
ทางเขาฟังทิศตะวันตกนะครับพี่น้องประตูแรกเลย
ผู้ใดก็บ่อยากลงน้ำเด้อมันหนาวเด้อ
เป็นหวัดตลอดปี ปวดจมูก
มันหนาวนะแม่เนาะ
เป็นประจำจามหมดวัน
บักหอยก็มีแต่หน่วยใหญ่เลยครับพี่น้องครับทางนี้
เออมีแต่หน่วยใหญ่ๆลูก
คนที่ว่าเป็นริดสีดวงจมูกเป็นไซนัสโรคภูมิแพ้นะครับพี่น้อง
หน่วยใหญ่งามๆเลย แม่เรากำลังล้างให้อยู่
เอาแม่ไปแตงเอาไปต้มใช้ผักตามขมนี่พ่อตาย
เวลาพี่น้องกินของแสลงลงไปนะครับกินเหล้าลงไปกินหอยลงไปกินกุ้งกินปลา
ปลาบ้านเฮาครับนิ่มทางนี้ส้นนะครับ ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้าวันจันทร์วัดป่าประชาเกษมครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เป็นหวัดวัน จะปล่อยให้หวัดมันเป็นเองหายเองแล้วท่าน บางคน